เนี่ยแท็กเหรอวะ นี่เหรอไทอาร์สี่ล้าน อันนี้เหรอแท็ก ที่คอแรงที่สุด อันนี้มาแตงเหรอ มาแตงกี่ล้านนะเจ็ดล้านเหรอคันเนี้ย
ใช่ใช่ครับ บูลลี่ซะด้วย
อันเนี้ยสามห้าเหรอไออาร์ห้าสิบเหรออาร์สิบวิ่งได้แค่นี้เหรอ อาร์สิบวิ่งได้แค่นี้เหรอวะ ไอ้นี่แท็กจริงไหมเนี่ย
แท็กจริงครับ
ที่คุ้นเคยนี่ตรงนี้นี่
ไอ้เชี่ยมึงนับหลังคายัง เอ้ยมึงซ่อมก่อนนะมึงซ่อมก่อนนะ
ของซ่อมแพงเก็บของซ่อมเข้ารถแป๊บไอ้สัตว์
เลยเฮีย
กล่องละพัน
จริงไอ้สัตว์
หน่อยเว้ย
มาครบยัง กินยารอเฮียอะไรล่ะไป
ยากันเทเซอร์กินด้วยมันมาแล้วนะ
ไป ไปดำ
ไปดาว
กินยาเลยกินยาเลย กินยาเลย
ตาย
สวยสวย
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยเพื่อนตายชุบด้วยบางไปดูเพื่อนตายชุบด้วยเดี๋ยวโคบให้ เพื่อนตายชุบด้วยห่อได้ห่อคนเดียวพอปาดไป บัง เล่นไปเล่นไปเล่นไป
ผมชุบผมชุบพี่มโห ชุบพี่มโหชุบพี่มโห
เกียตาย เป็นลุงแทงกูไอ้สัตว์
จะหนีไปไหน
ห่อได้ห่อห่อได้ห่อห่อได้ห่อห่อเลยห่อเลยบอยห่อ
ครับลุงครับลุงผมห่อลุง
ห่อไป ห่อห่อไม่ต้องไล่ตีแล้วปล่อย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 ไปเลยห่อคนเดียวพอไล่แทงคนเดียวพอไปห่อ ไอ้จุกไปห่อ
ลุงระวังหลัง
เอาไอ้เหี้ยเอ้ยลืมดูเชื่อเหมือนกันไอ้สัตว์
ผมหน่อยผมหน่อย
แม่งลืมดูไอ้เหี้ยเสื้อเหมือนกันไอ้สัตว์
เยี่ยมไอ้สัตว์
เอาไอ้จุกไม่ดูเพื่อนอีก
ไปห่อไป ความชุบแพ้
ชุบชุบชุบ
นี่ใครอ่ะ
ห่อไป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 
จุกรอก่อน จุกเด้งดิ
ตาย
ไว้เอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมดหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วห่อได้ห่อได้ห่อได้
ไปเอารถออกมาใกล้ไปเอารถออกมาใกล้เร็วๆขึ้นรถขึ้นรถแล้วเอารถไปรับเพื่อนขึ้นรถแล้วเอารถไปรับเพื่อน เปิดประตูรถไว้ไปรับเพื่อนไว้ใครที่ขึ้นรถคนเดียวไปรับเพื่อนห่อแล้วไปรับเพื่อน
ดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วยนะ
ถอยหมดครับแป๊บนึง
เพื่อนเราดูเพื่อนเราก่อนดู
ดูเพื่อนเราก่อนใครถือปืนดูเพื่อนเรา
ใครห่อไม่ได้
ห่อแล้วห่อแล้ว
เพื่อนเราฟื้นหมดยังเพื่อนเราฟื้นหมดยัง
ไอ้เนิร์กยังไม่ได้ห่อไอ้เนิร์กห่อไป
ผมห่อ
อยู่ด้านหลังอะศพอะเห็นศพไหม
อะไรนะลุง
มึงทำไมมึงอยู่เลเบลมึงไม่เตรียมเรา
ไม่ไม่ผมห่อไปแล้วศพ
งั้นมึงก็ไปหานู่นน่ะมึงเห็นป้าตรงนู้นน่ะเห็นป้าไอ้เหี้ยเพื่อนมันเอาตำรวจมันเอาไปแล้ว
เป็ดเป็ดมารถพี่มารถพี่ได้เป็ดเป็ดเป็ดมารถพี่ได้รอรอไปนึงรอไปนึงอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นซ่อมอยู่ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นไป เอาเฮ้ยแล้วมึงจะทิ้งศพทำเหี้ยอะไร
ผมขึ้นแล้วนะ
ตำรวจยิงตะกี้นี้ตำรวจใช้ลูกซองยิงนะ ไปก่อนเลยไม่ต้องทิ้งเพื่อนไปเลย